วันนี้ผมจะเล่น SUP board แบบไม่ตกน้ำนะครับวันนี้นะครับอยู่ช่องบ้านสีคำนะครับวันนี้เราก็มาเล่น SUP board นี่ซันกำลังกรอกข้อมูลอยู่ วันนี้มากับซัน
Windsurf จะลง windsurf แต่ลงไม่ทัน
ใช่แล้ว นี่
เอาเร็วๆลูก
ที่บึงหนองบอน
จะไปเอา
พี่ซันก็ ลืมบัตรประชาชนไว้บนรถ น่าสงสารเขานะครับ เฮ้ยนั่นไง
นู่นไง
โอ้โหอย่างไกล
ถือหน่อย ดูจากทรงก็น่าจะต้องรับ
เฮ้ย
ครับ
โยน
เดี๋ยวโยนกลับไปเลยก็ได้
เอาอะไร นี่มาเอาอะไร
ก็โทรมาจุ๊บจุ๊บ say hello ในจุ๊บจุ๊บใจมันเต้นดังตุ๊บตุ๊บคิดถึงคนดี
โยน เล็กไปปะวะเล็กไป นี่เราได้ไม้พายมาแล้ว
เต็มทางครับ
ดีขึ้นเมื่อก่อนไม่ใช่แบบนี้เฮ้ยตอนนี้ดีขึ้นเยอะจีโคตรสวย
ไปเล่นที่ไหนอ่ะ
ฮะ
ไปขึ้นเรืออะไรอ่ะ
SUP board เนี่ยที่มันเป็นกระดาน เป็นกระดานธรรมดาแล้วก็ยืนเรายังมีเซิร์ฟไม่ทัน
DJ Bonbon Remix.
โอ้ยมันจะไม่ตกน้ำว่ะ จะไม่ตกน้ำว่ะทุกคน ไอซันไปไหน ซัน ไอซัน ไอซัน ชิว เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเล่น windsurf นะ windsurf น่าจะแบบตกน้ำชัวร์ SUP board นี้ยังแบบว่าชิลอยู่ เป็นแบบว่าพื้นฐานนักกีฬาเนาะ ชนอีกแล้ว มันจะชนอะไรนักหนาวะ กูจะไม่ล้ม
เฮ้ยไปนึงกูขอ
เอ้ยกูขาสั่นแล้วเนี่ยไอ้สัน
ก่อนเดี๋ยวโดน
เดี๋ยวกูจะคว้ามึงคนแรกให้กูล้มอ่ะ
เลย
นี่ไงโคตรทิว
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ฉันไม่ยอมไปเป็นทาสคุณหรอกค่ะ
นี่ไงไอ้สัน เสร็จแล้วเนี่ยเร็ว เร็ว ตามแล้วเนี่ย
ชอบยืน
เร็วซันมึงเป็นแบบครั้งหนึ่งในชีวิต
ชอบยืน
เฮ้ยเร็วดีนี่ประสาทย้อนแสงเนี่ย เร็วนานแล้วเนี่ย6 นาทีแล้วนะคิมเนี่ย นั่งเลยคุกเข่าก่อนคุกเข่าก่อน ไอ้ซันแป๊บเดียวคุกเข่าก่อน เฮ้ยซันจะเป็นไรไป
เธอบอกเธอนั้นกลัวคนอย่างฉัน เธอคิดไปเองทั้งนั้น
ไม่โอเค โอเค ไม่ ไอ้ซันช่วยกูก่อน ดันเรือกูก่อนมา ดันมาดันเรือก่อน ไอ้ซัน โคตรทิ้งเพื่อนอ่ะดูทำแบบเนี้ย ไอ้ซันมึงเรียกจริงไหมเนี่ย โอ้ยพี่มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะพี่เขามาแล้วว่ะ ตอนนี้พี่เขากำลังจะเอาเรือมาแบบช่วยเรา แล้วครับ